จากกรณีที่ไทยได้มีการปล่อยดาวเทียม Theos สอง ดาวเทียมสำรวจโลกที่มีวิศวกรไทยร่วมพัฒนา ซึ่งจากประเด็นนี้ก็ได้มีชาวกัมพูชาเข้ามาแสดงความคิดเห็นที่น่าสนใจไว้เป็นจำนวนมาก พร้อมทั้งมีการแสดงความคิดเห็นว่าคนไทยสามารถสร้างดาวเทียมนี้ได้ เพราะว่าประเทศของพวกเขาไม่มีสงคราม และส่วนหนึ่งได้มีการตั้งคำถามว่าพวกเขาไปไกลแค่ไหนแล้ว คลิปนี้สนับสนุนโดยบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอพร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา ที่บอกว่ามาจากช่อง Up Comment รับวันใช้ฟรีเพิ่ม ห้า วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอท ทูบ สามหกศูนย์ เป็นความคิดเห็นจากชาวกัมพูชา จากการที่ดาวเทียม Theos สอง ซึ่งเป็นดาวเทียมสำรวจโลกดวงแรกของไทย โดยฝีมือคนไทยที่ถูกส่งขึ้นไปโคจรในอวกาศ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาวงการอุตสาหกรรมอวกาศของไทย ซึ่งจากเรื่องราวดังกล่าวนะครับ ก็ได้มีการเผยแพร่ไปในโซเชียลมีเดียของชาวกัมพูชา และรวมถึงได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ไว้เป็นจำนวนมาก โดยได้มีชาวกัมพูชารายหนึ่งที่มีชื่อว่าเมาจันดารา ได้มีการแชร์เรื่องราวของดาวเทียม Theos สอง พร้อมกับระบุข้อความที่ว่า พวกคุณลองดูที่ประเทศไทยสิ พวกเขาไปไกลแค่ไหนแล้ว พวกเขานั้นอยู่รอบๆตัวเรา พวกเขาใส่ใจเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ พวกเขาลงทุนในเรื่องของการผลิตดาวเทียม เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ในชีวิตประจำวัน พวกเขาไม่หลงทางในเรื่องของความเชื่อที่ผิดศีลธรรม ประเทศไทยเปิดตัวดาวเทียมที่คนไทยสร้างเอง ซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทยและอีกไม่นาน เวียดนามก็จะทำเช่นนี้เหมือนกัน แล้วคนเขมรล่ะ พวกเราหายไปไหนกันหมด เราควรจะคิดเรื่องเกี่ยวกับการวิจัยและวิทยาศาสตร์บ้าง แล้วอย่าลืมว่ามีแรงงานเขมรกว่า สอง ล้านคนกำลังอาศัยและทำงานในประเทศไทย พวกเขามีงานสำหรับคนเขมร และเราควรจะชื่นชมคนไทยที่พวกเขานั้นยอมรับเรา และนอกจากนี้นะครับ ยังมีอีกหลายสื่อที่ได้มีการนำเสนอเรื่องราวนี้ด้วยเช่นกันซึ่งชาวกัมพูชาได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นที่น่าสนใจไว้อย่างมากมายนะครับ โดยเฉพาะในประเด็นที่ว่าคนไทยสามารถสร้างดาวเทียมนี้ได้ เพราะว่าประเทศไทยนั้นไม่มีสงคราม เรามาลองฟังความคิดเห็นจากชาวกัมพูชากันครับ ชาวกัมพูชาท่านแรกครับ เขาแสดงความคิดเห็นว่าสำหรับคนไทยแล้วพวกเขานั้นมีความเชื่อ มีการวิจัยและการสร้างธุรกิจ ทั้งๆที่เขาก็มีจิตวิญญาณเหมือนกับเราแต่ว่าพวกเราก็สร้างแต่มลพิษ และรวมถึงมีแต่เรื่องเบียร์และคอนเสิร์ต ในขณะที่ชาวกัมพูชาท่านต่อไปครับ ท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า เราควรจะต้องเอาความจริงมาพูดกัน ถ้ากัมพูชาไม่สามารถหาผู้นำที่ดีกว่านี้ได้ เราก็ต้องอยู่กันแบบนี้จนวันตาย ความคิดเห็นต่อไป รู้ข่าวรู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเราชอบพูดกันว่าประเทศไทยไม่มีสงครามแต่ว่ากัมพูชาล่ะเราทำอะไรบ้างช้างขี้ไม่ควรขี้ตามช้าง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ในประเทศไทยไม่มีงานทำแล้วคนไทยเลยต้องไปทำงานที่ตะวันออกกลางคุณเข้าใจไหม ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้ก็เป็นชาวกัมพูชาอีกท่านที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเรื่องของสงครามนะครับ ประเทศอื่นเขาไม่มีสงครามอย่าเปรียบเทียบกับกัมพูชาเอาแต่วิพากษ์วิจารณ์ประเทศของตัวเองแต่ว่าคุณก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไร ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับก็ได้มีหลายท่านเข้ามาตอบกลับท่านแรกครับเขาเข้ามาตอบกลับว่าแล้วเวียดนามล่ะเขาไม่มีสงครามหรือยังไง ท่านต่อไปที่เข้ามาตอบกลับนะครับเขาบอกว่าแล้วญี่ปุ่นล่ะพวกเขาก็โดนหนักแบบสุดๆแต่ดูพวกเขาในตอนนี้สิ ความคิดเห็นต่อไปที่เข้ามาตอบกลับเขาบอกว่า แล้วเวียดนามสิงคโปร์หรือว่าประเทศอื่นๆเขาไม่มีสงครามเลยหรือยังไงทำไมพวกเขาถึงสร้างทุกอย่างขึ้นมาใหม่ได้คุณลองไปดูที่ญี่ปุ่นก็ได้พวกเขาผ่านสงครามโลกพายุลูกใหญ่ๆพวกเขาก็ผ่านมันมาได้เอาจริงๆนะถ้าเขมรมีพายุแบบญี่ปุ่นประชาชนจะทรมานยิ่งกว่านี้อีก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับท่านนี้แสดงความคิดเห็นแบบประชดประชันไว้ว่า เราเพิ่งผ่านสงครามมาแต่ว่าในปี สองพันหกสิบ เราจะเป็นประเทศที่ร่ำรวย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปชาวกัมพูชาท่านนี้ได้เข้ามาตั้งคำถามไว้ว่า ทำไมจะต้องมีการเปรียบเทียบประเทศของเรากับประเทศไทยด้วยมันจะเปรียบเทียบกันได้อย่างไรในเมื่อประเทศไทยไม่เคยเผชิญกับสงครามเลย ซึ่งจากความคิดเห็นนี้นะครับได้มีชาวไทยหลายท่านเข้าไปตอบกลับชาวไทยท่านแรกครับเขาแสดงความคิดเห็นตอบกลับไว้ว่า แล้วทำไมเวียดนามเกาหลีญี่ปุ่นเขาถึงพัฒนาล่ะแล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าไทยไม่เคยเผชิญกับสงครามประเทศไทยก็ผ่านสงครามโลกครั้งที่สองมาเหมือนกันแล้วเราก็ยังส่งทหารไปในสงครามเกาหลีด้วยโปรดจงคิดเรื่องนี้ใหม่อีกครั้งเพื่อเป็นการพัฒนาประเทศของคุณ ชาวไทยท่านต่อไปที่ได้เข้าไปตอบกลับนะครับเขาบอกว่า ชนะก็ว่าสงครามแพ้ก็ว่าสงครามประเทศนี้ไม่เคยรับความจริงและชอบแก้ตัว ชาวไทยท่านต่อไปที่ได้เข้าไปตอบกลับครับเขาบอกว่า จุดเริ่มต้นของการพัฒนาก็คือเรื่องของทัศนคติและกระบวนการคิด การพัฒนานี้เป็นประโยชน์ต่อผู้ด้อยโอกาสและประเทศไทยก็ไม่ลังเลที่จะทำเพื่อคนเหล่านี้เช่นเกษตรกรและนี่คือคำตอบว่าทำไมประเทศไทยถึงเรียนรู้และพัฒนาโครงสร้างดาวเทียมนี้ด้วยตัวเอง ดาวเทียมนี้จะสำรวจพื้นแผ่นดินและอวกาศและช่วยข้อมูลทางด้านอุตุนิยมวิทยาสำหรับเกษตรกรไทยในการประกอบอาชีพของพวกเขาทั้งยังลดความเสี่ยงในเรื่องของการลงทุนและจะทำให้มีรายได้ที่มั่นคงขึ้นในภาคเกษตรกรรมดาวเทียมดวงนี้สามารถสำรวจพื้นที่ เจ็ดแสนสี่หมื่น ตารางกิโลเมตรในวงโคจรรอบโลก หนึ่งวันมันสามารถเดินทางรอบโลกได้หลายครั้งและมันก็จะส่งข้อมูลไปยังศูนย์กลางเพื่อวิเคราะห์และวางแผนในการพัฒนาต่อไป ความคิดเห็นต่อไปครับชาวกัมพูชาท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า พวกเราชาวเขมรบางคนตกหลุมรักสิ่งนี้ด้วยความภาคภูมิใจ ความคิดเห็นต่อไป คนไทยมีการกำจัดการคอร์รัปชันได้ดีกว่าประเทศของพวกเราและผู้นำของพวกเขาก็ดีกว่าไม่เหมือนกับประเทศของเรา ความคิดเห็นต่อไปครับ คนเขมรเป็นอันดับที่หนึ่งในเรื่องการทิ้งขยะและการเปิดลำโพงเสียงดังๆในที่สาธารณะเพื่อรบกวนคนนอนหลับ ความคิดเห็นต่อไป ประเทศไทยนั้นเดินหน้าแต่พวกเรากลับมานั่งกินเหล้ากันมันก็เป็นแบบนี้นี่เอง ความคิดเห็นต่อไปครับ ในความคิดลึกๆของผมแล้วผมเข้าใจว่าพวกเขากำลังทดสอบคนเขมรเขมรเชื่อในเรื่องไสยศาสตร์แต่ว่าพวกเขาเชื่อในเรื่องของตรรกะผมคิดว่าเราควรจะต้องมีการพิจารณาเดินหน้าในเรื่องของไอเดียที่สร้างสรรค์ได้แล้ว ความคิดเห็นต่อไป เก็บภาษีกันให้ได้ซะก่อนแล้วค่อยมาคิดเรื่องนี้ทีหลังความคิดเห็นต่อไปคนเขมรทำงานหนักในเรื่องของการผลิตเบียร์ ความคิดเห็นต่อไปครับ เราเพิ่งรอดจากสงครามมาได้ความคิดเห็นต่อไป เราเพิ่งตื่นจากสงครามอย่าเอาเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นๆโดยเฉพาะการเปรียบเทียบกับประเทศไทยความคิดเห็นต่อไปครับ คนเขมรบางคนก็ยังคิดเรื่องสงครามกันอยู่ทั้งที่บ้านก็ผ่านมานานแล้วเรื่องของสงครามมันกลายมาเป็นข้ออ้างที่จะทำให้ประเทศของเราไม่สามารถเดินหน้าไปได้อีกห้าปีสิบปีมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมกับข้ออ้างในเรื่องของสงคราม มาปิดท้ายก็ด้วยความคิดเห็นของชาวกัมพูชาท่านนี้ครับโดยเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าถึงแม้ว่าคนไทยยังมีความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์อยู่แต่ว่าปัจจัยที่แข็งแกร่งของประเทศไทยที่ทำให้ประเทศของเขาก้าวหน้าก็คือพวกเขาให้ความสำคัญกับประเทศของพวกเขาพวกเขานั้นมีความชาตินิยมแค่ฟังเพลงชาติของพวกเขาก็รู้แล้ว ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ